สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 2 ตุลาคม กับดิฉันพรยานีงามจรัสฤทัย คุณผู้ชมคะไต้ฝุ่นกระท้อนกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาด้วยความรุนแรง ทำให้ในวันนี้ทั่วทั้งไต้หวันประกาศหยุดงานและหยุดเรียน อย่างไรก็ตามในช่วงเช้ามืด ไต้ฝุ่นได้อ่อนกำลังลง กลายเป็นไต้ฝุ่นระดับกลาง และยังเคลื่อนตัวอย่างเชื่องช้า คาดการณ์ว่าอาจขึ้นฝั่งช้ากว่าที่คาดไว้ โดยคาดว่าจะขึ้นบกในเช้าวันพฤหัสบดี และจะส่งผลกระทบต่อไต้หวันไปจนถึงสุดสัปดาห์ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศเตือนพื้นที่ภูเขาของเมืองผิงตงและเมืองไถตงอาจมีฝนตกหนักมาก
ทางหลวงรอบเกาะหลานหยี่มีคลื่นสูง รถ SUV เกือบถูกคลื่นยักษ์กวาดลงทะเล ไต้ฝุ่นเคลื่อนตัวเข้าใกล้มากขึ้นเป็นลำดับ ลมที่เกาะลุ่ยเต่าไถตงแรงขึ้นอย่างชัดเจน กรมอุตุนิยมวิทยากล่าวว่า ไต้ฝุ่นกระท้อนอ่อนกำลังลงเป็นพายุปานกลาง ตั้งแต่ตอนเช้ามืดของวันที่ 2 แต่ความเร็วจะช้ามาก ทำให้ไต้หวันได้รับผลกระทบนานขึ้น ศูนย์กลางพายุในตอนนี้ยังอยู่ในทะเลทางตะวันตกเฉียงใต้ของเกาสง แต่เพราะได้รับผลกระทบจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือและลักษณะทางภูมิศาสตร์ จึงคาดว่าไต้ฝุ่นจะอ่อนกำลังลงอีก
还会持续减弱再下去啊，有可能在登陆之前是比较弱的中度台风，甚至可能是轻度台风。
แม้ว่าไต้ฝุ่นจะอ่อนกำลังไปแล้ว แต่ก็ยังส่งผลกระทบต่อไต้หวันอยู่ โดยเฉพาะรัศมีรอบนอกทำให้มีลมและฝนตกมากขึ้น กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนเรื่องเขตฝนตกรุนแรงโดยมุ่งเป้าไปที่เทศบาลผิงตงและไถตง ส่วนแหลมเผิงชุนและเขตภูเขาในฮัวเหลียนถูกประกาศเป็นเขตฝนตกหนักมาก เมืองเจอี้ ไถหนาน เกาสง มีโอกาสเป็นเขตฝนตกหนักมาก ส่วนทางภาคเหนือมีโอกาสฝนหนักในบางพื้นที่ ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าแม้ว่าภาคเหนือของไต้หวันจะไม่ได้รับผลกระทบโดยตรง แต่ตกดึกเป็นต้นไปจะมีลมแรงขึ้น คาดว่าเมื่อไต้ฝุ่นขึ้นบกอาจส่งผลกระทบถึงเช้ามืดวันพฤหัสบดีที่ 3 ตุลาคม เส้นทางเคลื่อนตัวเลียบฝั่งตะวันตกมุ่งขึ้นเหนือ กรมอุตุนิยมวิทยายังย้ำอีกว่า การเคลื่อนตัวของไต้ฝุ่นฤดูใบไม้ร่วงจะค่อนข้างซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
台东在上午的时候有时雨量。
ไต้ฝุ่นกระท้อนยังคงเคลื่อนตัวอย่างเชื่องช้า และหมุนวนอยู่ในทะเลทางตะวันตกเฉียงใต้ คาดว่าจุดศูนย์กลางของพายุอาจขึ้นที่ฝั่งไถหนาน หรือทางตอนเหนือของเกาสง ในช่วงเช้าที่ผ่านมาระดับน้ำฉีจีนสูงถึงข้อเท้าแล้ว ขณะที่บริเวณชายฝั่งพิงตงมีคลื่นยักษ์ต่อเนื่อง2วันแล้ว ทำให้ฝายเก่ากั้นคลื่นทะเลแห่งหนึ่งในฟางเหลียว ถูกคลื่นซัดจนได้รับความเสียหาย
เนื่องจากผลกระทบของไต้ฝุ่นกระท้อน เขตฟางเหลียวในผิงตงมีคลื่นสูงซัดติดต่อกัน 2 วัน โดยวันที่ 1 ตุลาคม คลื่นซัดจนท่อส่งน้ำทะเลของเกษตรกรได้รับความเสียหาย และวันที่ 2 ฝายกันคลื่นเก่าของหมู่บ้านต้าจวง ถูกคลื่นซัดจนเป็นรูใหญ่กว่า 30 เซนติเมตร
彼拢搬线搬过搬过来，变成讲共伊的彼个啥提网的下跤的彼个啥地基哦，拢掏空，伊掏空了后，啊规片的彼个啥，提网拢坍塌。
ไต้ฝุ่นยังคงเคลื่อนตัววนเวียนในทะเลตะวันตกเฉียงใต้ นอกจากทำให้บริเวณชายฝั่งมีคลื่นและพายุฝนรุนแรงขึ้นเท่านั้น แต่ยังมีลมกระโชกแรงขึ้นด้วย ชาวประมงฝ่าฝนออกไปผูกเรือที่อ่าวโฮปี้หูใหม่ให้แน่นหนามากขึ้น หลังจากที่ผูกไว้ถูกลมกระหน่ำจนขาด ชีจื้อในเกาสงมีน้ำทะเลทะลักเข้ามาตั้งแต่เช้ามืด น้ำขึ้นกับน้ำทะเลหนุนทำให้เกิดน้ำท่วมถึงตาตุ่ม ไต้ฝุ่นมาพร้อมช่วงน้ำขึ้น ทำให้น้ำที่ท่วมกว่าจะลดลงได้ต้องใช้เวลานานถึง 2 ชั่วโมง เพื่อป้องกันไต้ฝุ่นจึงต้องหยุดให้บริการทั้งรถรางเบา เรือข้ามฟากและรถเมล์ แม้ในตอนเช้ามีลมและฝนเป็นระยะ และถึงแม้ไต้ฝุ่นกระท้อนจะลดความรุนแรงลงเหลือระดับกลาง แต่ก็ยังหยุดอยู่กับที่ ศูนย์กลางพายุอาจเปลี่ยนไปขึ้นฝั่งที่ทางเหนือของท่าเรือซิงตาหรือเมืองไถหนาน คาดว่าเมื่อขึ้นบกแล้วจะมีกำลังลมที่ระดับ 13-14 จึงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
ไต้ฝุ่นกระท้อนกำลังเคลื่อนตัวเข้ามา การคมนาคมทั้งทางบก ทะเล และทางอากาศ ทั่วทั้งไต้หวัน ได้รับผลกระทบ ทำให้รถไฟธรรมดา TRA หยุดให้บริการทั้งหมดในวันนี้ ในส่วนของขบวนรถไฟที่มีการจองที่นั่งทั้งในเส้นทางตะวันออกและตะวันตก ก็หยุดให้บริการทั้งหมดเช่นเดียวกัน นอกจากนี้เที่ยวบินภายในไต้หวันก็ถูกยกเลิกทั้งหมด เตือนประชาชนที่จำเป็นต้องออกเดินทางให้ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิด ผู้โดยสารจำนวนมากกำลังต่อแถวเช็คอินเตรียมขึ้นเครื่องที่หน้าเคาน์เตอร์ จากผลกระทบของพายุไต้ฝุ่น ส่งผลให้มีเที่ยวบินจำนวนมากถูกยกเลิก โดยเที่ยวบินในอาคารผู้โดยสาร 2 ของสนามบินเถาหยวน มี 132 เที่ยวบินถูกยกเลิกทั้งหมด ในขณะที่เที่ยวบินภายในประเทศของสนามบินซงซาน ก็มีการยกเลิก 234 เที่ยวบินเช่นกัน ทำให้ภายในอาคารมีเพียงเจ้าหน้าที่ แต่ไม่มีผู้โดยสารแต่อย่างใดในวันที่ 2 ตุลาคมนี้ รถไฟธรรมดา TRA ได้หยุดให้บริการทั้งหมด ส่วนขบวนรถไฟที่มีการจองที่นั่งทั้งในเส้นทางตะวันออกและตะวันตก ก็หยุดให้บริการทั้งหมดเช่นกัน แต่รถไฟระยะสั้นที่วิ่งระหว่างฮวาเหลียนและไถตงยังคงให้บริการตามปกติ โดยเส้นทางจากไทเปลงไปฮวาเหลียน จะให้บริการถึงเพียงสถานีเหอเหรินหรือสถานีเหอผิง ส่วนขบวนจากฮวาเหลียนขึ้นไปยังอีหลานจะให้บริการถึงสถานีซินเฉิงเท่านั้น จากอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นวันนี้ทางไต้หวันหยุดงานและหยุดเรียน แต่ในช่วงเช้าอากาศในส่วนของทางภาคเหนือค่อนข้างดี ในกรุงไทเป นครนิวไทเป จีหลง และเถาหยวน ยังไม่ได้ถูกประกาศให้เป็นเขตเตือนภัยไต้ฝุ่น อีกทั้งในคืนก่อนหน้า นายกเทศมนตรีเมืองจีหลง เซี่ยกัวเหลียง ที่กำลังเผชิญกับการถอดถอนออกจากตำแหน่ง ถูกตั้งข้อสงสัยว่าอาจประกาศหยุดงานและหยุดเรียนในพื้นที่ก่อนพื้นที่อื่นๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการถอดถอน ทำให้สังคมสงสัยว่าการตัดสินใจในครั้งนี้อาจมีปัจจัยทางการเมืองแอบแฝง จากอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นวันที่ 2 ตุลาคม กรุงไทเป นครนิวไทเป จีหลง และเถาหยวน ได้ประกาศหยุดงานหยุดเรียน 1 วัน แต่ในช่วงเช้าที่ผ่านมากรุงไทเปมีเพียงลม ไม่มีฝน และมีแสงแดดจ้า ผู้คนในย่านซินอีออกมาต่อคิวรอร้านราเมงเปิด พร้อมกล่าวว่าไม่คิดว่าจะได้หยุดงานในวันนี้ รู้สึกเหมือนกับได้กำไรไปเต็มๆจากพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยา กรุงไทเป นครนิวไทเป จีหลง และเถาหยวน จะถูกประกาศให้เป็นเขตเตือนภัยไต้ฝุ่นในช่วงเช้ามืดของวันที่ 3 ตุลาคม แต่มีการประกาศให้หยุดก่อนกำหนดตั้งแต่วันที่ 2 ทำให้ผู้ว่าการจีหลง เซี่ยกัวเหลียง ที่กำลังจะโดนถอดถอนถูกตั้งข้อสงสัยว่าเป็นการตัดสินใจที่เอี่ยวกับการเมือง อย่างไรก็ตามผู้ว่าการทั้ง 4 พื้นที่ยืนยันว่าการประกาศหยุดงานเป็นการตัดสินใจร่วมกัน เนื่องจากทั้ง 4 พื้นที่เป็นเขตอยู่อาศัยที่ใกล้เคียงกัน เมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาเกิดเหตุเพลิงไหม้รถบัสโดยสารนักเรียนที่กำลังเดินทางกลับจากทัศนศึกษา อย่างรถระเบิดชนแบริเออร์จนไฟลุกท่วม เป็นเหตุให้นักเรียน 20 คน และครูอีก 3 คนเสียชีวิต จากเหตุการณ์นี้คนขับได้หลบหนีออกจากที่เกิดเหตุในทันที และมาเข้ามอบตัวกับตำรวจในเวลาต่อมา
เปลวไฟโหมกระหน่ำรถบัสรับส่งนักเรียน ควันดำลอยฟุ้งไปทั่ว เด็กนักเรียนและครูที่อยู่ในรถเสียชีวิตเนื่องจากไม่สามารถหนีออกมาได้ ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่ายางหน้าของรถบัสคันดังกล่าวระเบิดก่อนที่จะไปชนกับบาริเออร์บนทางด่วน คนขับรถพยายามดับไฟแล้วแต่ต่อมาก็ได้หลบหนีไป สื่อท้องถิ่นรายงานว่าคนขับหลบหนีไปนับร้อยกิโลเมตรแต่กลับมามอบตัวในภายหลัง
เล็กเลยครับ ร่างเล็กๆเลยครับเป็นเหมือนเด็กเด็กอนุบาลไม่น่าเกินป.2 ครับ
รถคันนี้นำครูและนักเรียนประถมและมัธยมจากจังหวัดอุทัยธานีมาทัศนศึกษาที่กรุงเทพ ขณะขับมาถึงถนนวิภาวดีก็เกิดอุบัติเหตุ แม้ว่ากู้ภัยจะสามารถดับไฟได้ในเวลาไม่ถึงชั่วโมง แต่รถใช้แก๊ส ความร้อนภายในรถอาจทำให้เกิดระเบิดได้ ทำให้หน่วยกู้ภัยเข้าไปในตัวรถไม่ได้ จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าการระเบิดของยางด้านหน้ารถอาจเกิดประกายไฟจนเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรแสดงความเสียใจและรัฐบาลจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด ส่วนกระทรวงคมนาคมกล่าวว่ารถบัสใช้ถังอัดแก๊สซึ่งอันตรายมาก ในอนาคตจะประกาศห้ามใช้แก๊สประเภทนี้อีก สถิติความปลอดภัยทางถนนของไทยต่ำเป็นอันดับต้นๆของโลก ทั้งตัวรถและคนขับ ทำให้มีผู้เสียชีวิตราว 20,000 คนต่อปี
พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ